ให้ kill ละสิบ assist ละห้าเฮ้ยจริงเปล่าอาตานี้ชนะโดเลยห้าย้อย ห้าย้อยเยอะๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งหลักใหม่ได้แล้วเว้ยพี่รู้เราไหว ใครล้าตัวนี้พี่ พี่เตะ พี่พูดแค่นี้แหละ ปล่อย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  ปล่อยมือให้พี่เลยปล่อยมือให้พี่เลย ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและ LINE แอด Golden เติมเกมเติมเกมได้ไม่อั้นพอมีแอดมินดูแลอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผมผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบการันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า สองแสน คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ เรียนดอยอย่างเงี้ย รอบหน้าผมขอลองตาหนึ่งได้ไหมขอลองขอลองไม่แบนแวนได้ไหมครับผมรู้สึกว่าช่องนี้ไม่ค่อยกลัวแวนนะ
ไม่โด
ครับผมผมก็ไม่บังคับคุณหรอกขอบคุณ เอ็ม ไอ เอส นะครับสิบบาท จ่าดีโอ้ โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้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 โดนลุมโอ้โอ้ทนไม่ไหวละ เออ คุ้มไหมคุ้มไหมคุ้มไหมตายสามเนี่ยคุ้มไหมคุ้มไหมเอาคุ้มไหมอ่ะถามถามไม่คุ้มนะครับแบนเอเลนดอร์ให้ผมด้วยนะครับตาหน้าแต่ขอไม่ต้องแบนแวนนะขี้เกียจ ขี้เกียจชนขี้เกียจชนไม่คุ้มหลามไม่มีฟ้าเออว่ะอันนี้พูดอีกก็ถูกอีกฉลามไม่มีปลาก็เท่ากับแบบ ปลาที่มันไม่มีครีบไม่มีก้างไม่มีไม่มีปงไม่มีปีกอะ
Everything is at peace.
ฉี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 น้องพี่รออยู่พี่รออยู่พี่รอเราเสมอ มันเป็นแผนมันเป็นแผน มันเป็นแผนเรารู้กันแค่นี้ อุ้ย แหวะ อ๋อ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  บาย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 เจอกันใหม่อันนี้สำคัญกับผมมากผมต้องมี ต้องพกติดตัวตลอดเวลา ให้ kill ละสิบ assist ละห้าเอ้ยจริงเปล่า จริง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 ไหมคุณออมเอาดีๆนะ เอาวะ assist ก็สองอันก็สิบบาทต้องต้องชนะไหมครับต้องชนะไหมครับ คือคือต้องต้องชนะด้วยใช่ไหมครับมาวะตั้งใจเล่นแบบขออนุญาตเมมนะครับโหมด entertain อาจจะต้องปิดก่อนต้องชนะด้วยโอเค ตามสูตร ไอ้อย่างน้อยก็ห้าบาทอย่างน้อยก็ห้าบาทเว้ยตอนนี้ทุก kill ทุก assist นะครับมีค่ากับผมมากนะครับ โหเป็น challenge ที่โคตรดีเลยอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหเชี่ยติ๋ม ไอ้พวกติ๋มเอาซิปมา อืมเฮ้ยลำน้องจุบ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 มาแล้วห้าบาท มาแล้วสิบบาทอีกห้าบาทครับไอ้น้องจัดมา ไหวไหวไหวพี่เชื่อ พี่เชื่อว่าเราไหวโหมีคงมีแข่งอีกมีฟงมีฟิก โอ้เบื่ออีกแล้วดอมากเลยอ่ะ สิบบาทยี่สิบบาท
หายตัว หายตัวหายตัวไปแล้ว
เอาเฮ้ยเอเดนดอร์มันไปไหนวะน่ะ วะไปไหนวะ เอ้าเอเลนดอร์มันหายไปไหนวะน่ะ ถ้าดูห้าร้อยพี่จะน่ารักขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์โอ้ <laughs> ผมจะรู้ไหมเนี่ย <laughs> ผมคือแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะผมผมเป็นพวกยิ้มปลอมไม่ค่อยเป็นนะอันนี้สาระอะไรคือแบบเวลาผมยิ้มคือแบบผม มัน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 อะไรอ่ะมันตลกดีอ่ะ
Chaos is undifferentiated.
แต่ แค่นี้ก็ไม่น่ารักหรอ
But I wish to use this body.
<laughs> แต่แต่เปลี่ยนเปลี่ยนจากพี่น่ารักกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะเป็นถามเป็นพี่หิวกี่เปอร์เซ็นต์ดีไหมเพราะตอนนี้ผมหิวข้าวมากเลยอ่ะ ตังตังตัง ตังตังโอ้ยผักทำไมเว้ย สไตล์เจเนเรชั่น เออ มันเป็นแผนเอาอะไรเพื่อนทุก kill ทุก assist มีมีค่ามากหน้าตานี้ชนะโดเลยห้าย้อย ห้าย้อยเยอะๆได้เยอะยับ ผมผมว่าผมก็ควรชนะอยู่นะ มัน <laughs> มี challenge จากคุณออมด้วยไง
My ambition lies in future generation.
ผมว่าผมเก๋ว่ะผมกด punish ไม่ทัน ชราภาพ ขั้นสูงสุด ยอดแค่นี้ก็รวยแล้วครับ ที่บ้านก่อน อย่าหิวตังค์นะครับไซซีคุณต้องชนะด้วยนะครับถ้าคุณแพ้คุณจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ สะกดตัวเองไว้ก่อนนะครับโอเค ครับผมจำละ สมองมันบันทึกแล้วว่าห้ามโยนเกมนะ โอ้ โดนยิงนัดเดียวเกือบตุย มันมี item หนึ่งที่ทำให้ผมล้วงตายไวๆอยู่อะนี่ไง แรงแน่แม่จ๋า ปีนี้พี่ยี่สิบใช่หรือไม่ไม่ครับ ปีนี้ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดแล้วด้วยยี่สิบเอ็ดเดือนที่แล้ว
The dawn of creation. Everyone what they might
ห้าสิบบาท หกสิบบาท ฟาร์มตังเว้ยฟาร์มตังเว้ย เจ็ดสิบบาท อย่าหิวอย่าหิว น่าจะร้อยกว่าละ ผมครับผมครับ ทำไมคนเล่น Billow ต้องกดสองบ่อยครับมันเป็นการเก็บ stack อะครับแบบเห็นเห็นไอ้ฟันปลาบนหัวไหมคือถ้ามันมีสาม stack อะมันจะฟันสามทีครับมันก็จะดูดเลือดเนาะแล้วมันก็จะลด cooldown เยอะครับแล้ว stack อะมันจะหายไปทุกๆห้าวิครับผมก็คือต้องเลี้ยงไว้นะเลี้ยงไว้ทุกๆอย่างเงี้ย กูเตะไม่โดนตัวเลยเลยงง เมื่อกี้ โคตรหาไซซีอย่าหิวตังนะคือถ้าไซซีหิวตังเนี่ยแล้วถ้าสมมติว่ามันแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ได้อะไรเลยนะตอนนี้คิดว่าแบบมูลค่ามันน่าจะเยอะมากแล้วนะไซซีโอเคสะกดจิตตัวเองก่อน <sighs> ตั้งใจเล่นละได้ตังค์เยอะแล้วนะไซซีโกวาล่าล้วงง่ายสุดละใช่ทุกตัวไม่ถ้าผมออกเซตเนี้ยแบบล้วงง่ายทุกตัวเลยโกวาล่าเรนดอร์แต่ขอแค่แบบเปิดแล้วจังหวะมันต้องดีนะอยากได้ dark อะครับทุกคนเส้นทางแห่งชัยชนะและเกมนำ โอเค ทำดีมากทำดีมากผมหิวข้าวจังเลยผมปวดท้องหิวข้าวมากเลยคือแบบท้องผมมันร้องแบบหนักมากอะถ้ามันดังเข้าไมค์ได้นี่คงจะเป็นเรื่องปกติอะ เวอร์นะได้ละ full damage ไม่แรงให้รู้กันไปอะเซตเนี้ยเซตนี้แบบไม่แรงให้รู้กันไปอะ บอกแล้วไม่แรงให้รู้กันไปเซตนี้ โอ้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  มันแรงจริงแต่โดนปิดตายเลยว่ะเฮ้ยฉี่น้องดันล่างต่อก็ได้นะผมปล่อย dark ไว้ให้อ่ะโอ้ได้ทั้งกลางทั้งล่างเลยว่ะโหอะไรมันจะคุ้มขนาดนี้ไม่แผนไม่แผนได้ทั้งตังได้ทั้ง ป้อมเฮ้ยสยองไอ้เชี่ยผมลืมดู timing เฮ้ยห้ามตายนะเพื่อนอย่าตายเพิ่มนะครับก็ก็จะเลยเหยื่อนะคือถ้าคุณตายเพิ่มเนี่ยมัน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 ไม่น่าไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่นะครับมันมันจะเป็นภาพเหมือนตาที่แล้วเลยนะครับตาที่แล้วเราเพเพราะเราเสียก๊อตนะครับดีๆเด้อดีๆเด้อฉลามไม่มี buff ฟ้าเท่ากับ ไก่ ปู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 แก่ก็อยู่ส่วนแก่ปูอย่าห้าวครับอย่าห้าวครับ อย่าตายเพิ่มนะครับ ฉี่ครับคุณเข้าไปตบก็สวยก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่มีคนตามนะครับ อืมตามนั้นนะครับ อืม จะเหลือละ challenge กู น้องไอ้คำขอโทษของน้องอ่ะมันทดแทนกับประมาณเกือบพันได้หรือเปล่ารับคำขอโทษเป็นเงินสด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งหลักใหม่ได้เลยพี่รู้เราไหว ใครล้าตัวนี้พี่ พี่เตะ พี่พูดแค่นี้แหละ ปล่อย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  ปล่อยมือให้พี่เลยปล่อยมือให้พี่เลย แค่ตัวมันเตี้ยจังวะไซสิ อึ๊บ เสียใจ รีไถ supporter เหรอ ครับผม ไปได้อะไร mega kill อ่ะ ได้ double ด้วยสิบสี่ก็ร้อยสี่สิบบวกอีกเจ็ดห้าสามสิบห้าร้อยสี่สิบบวกสามสิบห้าก็น่าจะร้อยเจ็ดสิบห้าบาทขอบคุณนะครับผมขอบคุณ challenge ด้วยนะครับเป็นเพราะเรามีโอนิอาร์มหรือเปล่ามันแรงนะทำไปเล่นคะแนนฉลามเลิก bug ยังครับผมคิดว่ายังติดบงติด bug อยู่นะแต่นะเราอุ้ยขอบคุณห้าร้อยบาทนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขวัญนะครับผม
ชนะแล้ว บิด
อุ้ยโอ้โหบิดโอ้แต่มีการแถมให้ด้วยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม